ประกาศโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาทับเสลา สถานการณ์น้ำในฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฉบับที่ สาม เรื่องสถานการณ์น้ำในอ่างเก็บน้ำทับเสลา เนื่องจากอิทธิพลของพายุไอรอนล็อกและคมปาซู ส่งผลให้ตั้งแต่วันที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงปัจจุบันมีปริมาณน้ำไหลเข้าอ่างกัก อ่างเก็บน้ำทับเสลาไม่ต่ำกว่าวันละ สิบ ล้านลูกบาศก์เมตร และยังมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม เนื่องจากกรมอุตุนิยมวิทยาได้มีประกาศแจ้งเตือนจังหวัดอุทัยธานีว่าเป็นหนึ่งในพื้นที่เสี่ยงภัย ฝนตกหนักถึงหนักมากตั้งแต่วันเสาร์ที่ สิบหก ตุลาคม สองห้าหกสี่ เวลา สิบแปดนาฬิกาถึงวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองห้าหกสี่ เวลา สิบแปดนาฬิกา ปัจจุบันวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที อ่างเก็บน้ำทับเสลามีปริมาณน้ำ หนึ่งร้อยหกสิบห้าจุดเจ็ดสี่ ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็น หนึ่งร้อยสามจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ มีปริมาณน้ำไหลลงอ่างอัตรา วันละ สิบเอ็ด ล้าน สิบเอ็ดจุดศูนย์ห้า ล้านลูกบาศก์เมตร ระบายน้ำผ่านอาคารช่องระบายน้ำในอัตราวันละ สองจุดห้าหนึ่ง ล้านลูกบาศก์เมตร และปริมาณน้ำไหลล้นอาคารระบายฉุกเฉินวันละ ระบายน้ำฉุกเฉินวันละ หนึ่งจุดเจ็ดแปด ล้านลูกบาศก์เมตร โครงการส่งเสริมน้ำและบำรุงรักษารักษาทับเสลาจึงมีความจำเป็นต้องเพิ่มการระบายน้ำผ่านช่องระบายน้ำลงลำน้ำเดิม River Outlet จากเดิมวันละ สองจุดห้าหนึ่ง ล้านลูกบาศก์เมตร เป็นวันละประมาณ สาม ล้านลูกบาศก์เมตร ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองห้าหกสี่ เวลา หกนาฬิกาเป็นต้นไป ทั้งนี้เพื่อความมั่นคงปลอดภัยของตัวอาคารเขื่อนทับเสลา และควบคุมไม่ให้เกิดปริมาณน้ำไหลล้นข้ามอาคารระบายน้ำฉุกเฉิน Emergency Spillway ในปริมาณมากเกินซึ่งจะไม่สามารถควบคุมได้จนส่งผลเสียหายต่อพื้นที่ด้านท้ายอ่างเก็บน้ำเป็นวงกว้าง ดังนั้นเพื่อเป็นการเตรียมพร้อมรับมือป้องกันและลดผลกระทบจากการระบายน้ำเพิ่มเติมดังกล่าว โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาทับเสลาจึงขอประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนส่วนราชการ องค์การปกครองส่วน ท้องถิ่นผู้นำชุมชนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและแจ้งเตือนประชาชนด้านท้ายอ่างเก็บน้ำทับเสลาที่อาศัยอยู่หรือมี
อย่าเรียนน้ำอย่าเรียนน้ำน้ำเฮียเฮียนเปียก
พื้นที่ทำการเกษตรใน พื้นที่ริมฝั่งลำห้วยทับเสลาและลำห้วยสาขาให้เตรียมขนย้ายของขึ้นที่สูงและเฝ้าระวัง
มา มามา แม่แป้สิมาตีมวยละบาด
พร้อมติดตามข่าวสารของทางราชการอย่างใกล้ชิดต่อไปประกาศณวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายสงกรานต์ ชลอศรีทองผู้อำนวยการส่งน้ำ ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาทับเสลา